ทำไมถึงมาอยู่ที่อเมริกาและปรับตัวยังไงตอนมาใหม่ๆ อเมริกาเรียนต่ออเมริกาก็คือเป็นความฝันของคุณแม่เหมือนกัน
คืนแรกก็คือร้องไห้แบบว่าเอาหมอนปิดเพราะว่ากลัวแบบเพื่อนข้างๆได้ยิน
มันรุมด่า เฮ้ย moment นั้นอะไม่อยากเรียนแล้วอะ
จานละ600กินไม่ไหวอะแบบทำใจไม่ได้
Hi welcome back to my channel meenamalist นะคะ ก็ตามที่บอกเกริ่นไว้ล่วงหน้าคลิปที่แล้วเนาะว่าเราอะทำไมถึงมาอยู่ที่อเมริกา มายังไง และปรับตัวยังไงตอนมาใหม่ๆ culture shock ไหม วันนี้นะคะก็จะมาเล่าสู่กันฟังจากประสบการณ์ของเราโดยตรงนะคะเพื่อนๆ มาอเมริกาได้ยังไง ก็ต้องเกริ่นก่อนว่าเราอะเคยมา work and travel ตอนช่วงเรียนมหาวิทยาลัย ซึ่งเราอะมา 2 ปีซ้อนเลยจ้ะ เพราะว่าติดใจหนักมาก รอบแรกไปที่ South Carolina นะ ก็คือภาคใต้แต่ฝั่ง East Coast รอบ 2 ก็ไปที่ New Orleans นะคะ คือเที่ยวแบบสะใจมาก ปีถัดไปอย่างเงี้ย ก็คือเราเรียนจบเนาะ เราด้วยความที่แบบของเราอะจะต้องฝึกงานก่อนเรียนจบตอนมหาลัยที่ไทย เพราะว่าเป็นวิศวะโยธา ตอนฝึกงานเนี่ยเราไม่อินเลย ไม่ชอบ ไม่อยากทำงานด้านนี้ต่อ ทีเนี้ยเราอะก็เลยตัดสินใจว่า เออ เราอะจะเรียนป.โทต่อ เราด้วยความที่แบบอากงอะก็คือส่งเสริมอยู่แล้ว ตอนเด็กๆอะเขาพูดเสมอว่าน้องมีนน้องมีนต้องไปเรียนที่อเมริกาให้ได้นะ เป็นความฝันของอากง น้องมีนต้องพูดภาษาจีนให้ได้นะ เราอะเป็นลูกคนจีน ซึ่งสองข้อเนี้ยเราก็complete ให้อากงแล้วนะ ตอนนั้นอะเราอะก็คิดอยู่ว่าจะไปเรียนภาษาจีนหรือเรียนต่อโทที่อเมริกาเลย ด้วยความที่แบบยังไม่พร้อมที่จะเรียนโทขนาดนั้น เพิ่งเรียนจบมาเหนื่อยอะเข้าใจไหมก็เลยตัดสินใจไปเรียนภาษาจีนที่ไต้หวันก่อน ซึ่งในระหว่างที่เรียนภาษาจีนที่ไต้หวันเนี่ย เราอะก็หาข้อมูลในการแบบเรียนต่อปริญญาโทในหลาย ๆ ที่ เราก็คือหว่านไปเลย ก็คือสมัครไต้หวันด้วย สมัครออสเตรเลียด้วย แล้วก็สมัครอเมริกาด้วย แต่ปรากฏอะหวยอะก็ไปตกที่อเมริกาผลมันออกก่อน ด้วยความที่แบบก็ชอบอเมริกาที่สุดอยู่แล้ว ก็เลยบอกแม่ว่า แม่ผลออกแล้วได้อะแม่ให้ไปปะถ้าแม่ให้อะหนูก็โออะไรอย่างเงี้ย แล้วแม่ก็คือก็โอก็ได้เพราะว่าที่จริงแล้วอะการมาอเมริกาเรียนต่ออเมริกาก็คือเป็นความฝันของคุณแม่เหมือนกัน มันก็เลยผ่านฉลุยฉลุยเรื่องวีซ่าด้วยความที่เราอะได้ติดป.โทอะเนอะเขาก็จะมีใบรับรองว่าเราอะเป็นนักเรียนของเขา ทีเนี้ยเวลาไปขอวีซ่าวีซ่าที่เราจะได้เป็นวีซ่า student F1 นะคะ เราอะได้ทั้งหมด 5 ปี ตอนสัมภาษณ์อะวีซ่าสำหรับตัวเราอะก็ไม่ได้ยากเขาแค่ขอดู statement แม่เราก็ไปสัมภาษณ์วีซ่าด้วยเป็นวีซ่าท่องเที่ยวเผื่อเขาแบบมางานรับปริญญาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามนิดหน่อยเรียนที่ไหน เรียนกี่ปีจบมาจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ผ่านก็ไม่มีอะไร ก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วหลังจากทำวีซ่าอะไรเสร็จเรียบร้อยเตรียมตัวเดินทางก็บินมาที่นี่คนเดียวนะคะ ต้องบอกว่าเราอะเรียนหลักสูตรประมาณปีครึ่งเนอะเพราะเราเรียนเป็นแบบ intensive ของที่ Hult International Business School พอมาถึงอะเอาจริงๆอะไม่คิดว่าจะ homesick นะ เพราะว่าแบบปกติเป็นคนเดินทางนู่นนี่นั่นอยู่แล้วอะแต่ว่า มันเหมือนแบบว่ามีความกดดันในตัวเองว่าแบบกลัวทำได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย กลัวทำให้ที่บ้านผิดหวัง เออ เพราะว่ามาเรียนป.โทที่อเมริกาก็ต้องบอกก่อนว่าแบบค่าใช้จ่ายมันอะแพงจริง แล้วมันก็ใช้เวลาแบบ ระยะเวลาหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขอเงินที่บ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบมีความกลัวอยู่ดีคืนนั้น คืนแรกก็คือร้องไห้แบบว่าเอาหมอนปิดเพราะว่ากลัวแบบเพื่อนข้างๆได้ยิน วันถัดไปต้องไปประถมนิเทศเลยไปเจอเพื่อนแล้วแบบเพื่อนอะก็ต้องบอกว่าโรงเรียนเราอะเนอะเป็น international business school ก็คือมีแต่ international ยุโรปแบบครึ่งนึงอะแล้วภาษาอังกฤษเขาคือปังปุริเย่มากอะแก แล้วแบบ เราด้วยความเป็น Asian ไม่กล้าพูดก็คือแบบว่า ยืนเหมือนเอ๋ออะแต่ดีที่แบบ roommate เราก็เป็นยุโรปก็คือดึงเราไปเจอเพื่อนๆอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราอะมีเพื่อนณตอนนั้นนะเนอะต้องขอบคุณเขาเพื่อนโปแลนด์โซชา มากๆ ที่แบบดึงเราเข้าไปในจุดนั้น พอเริ่มเข้าไปเรียนปรับพื้นฐานใช่ไหม เขาก็จะให้จับกลุ่มกัน ก็จะคละคนเนอะกลุ่มเราก็มีอินเดีย มี อิตาลี รัสเซีย คอสตาริกา มันมีงานหนึ่งเว้ยที่แบบเขาให้เขียนแบบเรียงความ เราทีเนี้ยกลุ่มเราก็แบ่งกันเป็น part ๆเพื่อส่งแบบหนึ่งเล่ม ทีเนี้ยเราอ่ะเหมือนเขียนไม่เก่งอ่ะ เออ เขียนได้ไม่ดีแล้วอีกอย่างอ่ะนึกออกปะเราเพิ่งแบบมาจากไต้หวันอะไรเงี้ย ภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้ใช้มานาน ถึงเราจะเคยไปเรียนที่แคนาดา มันไม่ได้ใช้อะเธอ มันก็ลืมนึกออกปะพอเขียนไปเพื่อนมันรุมด่า เฮ้ย moment นั้นอะไม่อยากเรียนแล้วอะคือจำได้ว่าแบบเดินไปหาอาจารย์แล้วบอกว่าขอ drop ได้ไหมอะไรเงี้ย เออ รู้สึก fail แบบ fail มาก เหมือนปรับตัวไม่ทันด้วยอะไรอย่างเงี้ยอย่างมันไวมากตอนนั้นอะ แต่ทีเนี้ยอาจารย์เขาบอกว่าถ้าเธอคิดว่าเธอทำไม่ได้อะเธอก็ลองทำให้มากกว่าเขา2เท่า เธอจะทำได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วฉันก็survive จ้ะวันนั้นอะเราก็จำได้ที่เราโดนด่าเสร็จใช่ปะเราก็ไปบอกแม่ แล้วบอกว่าเออไม่อยากเรียนแล้วอะไรเงี้ยแม่เราอะก็คือแบบไม่มีการปลอบใจนะก็บอกว่าเอองั้นกลับมาเลยกลับมาเลยอะไรเงี้ยการที่แม่พูดอย่างเงี้ยก็ทำให้เรามีแรงฮึดว่าฉันต้องสู้ฉันจะไม่ยอมแพ้แน่นอน มาไกลขนาดนี้แล้ว แล้วก็ทำได้ค่ะ AB ค่ะ ปังนะ เรื่องที่แบบจะต้องปรับตัว อย่างแรกเลยแบบการใช้เงินที่เนี่ย เพราะว่าเธออย่าลืมว่าค่าเงินน่ะ มันก็คือคูณ30จำได้ว่าแบบตอนมาใหม่ๆอ่ะ คือคิดตลอดว่าแบบ เออ แซนด์วิชหรอ2 ดอลคุณหูแพงจังอะไรอย่างเงี้ย หูทำไมทุกอย่างมันแพงขนาดนั้นน่ะ เพราะเราคูณตลอดนึกออกปะเราลืมไปว่าแบบค่าครองชีพที่ไทยกับที่เนี้ยมันต่างกันมากๆ เวลาไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ย เห็นราคา 2.9 แต่แบบพอจ่ายตังค์จริงอะคือราคามันเพิ่มกว่าเดิม เพราะว่าคือที่เนี้ยเขาไม่ได้บวก tax ไงเขาจะมาบวกตอนที่แบบคิดตังค์แล้ว มันก็จะเพิ่มแบบแล้วแต่เปอร์เซ็นต์ของแต่ละรัฐอะเนาะว่าเขาจะบวก tax กี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งราคาที่เราเห็นตอนแรกอะมันก็คือไม่ใช่ราคาเน็ตก็ต้องมี tax อีก เวลาซื้ออะไรก็คือแบบมันไม่ใช่ราคาเท่านี้นะจ๊ะ สิ่งที่เปลี่ยนมากๆ ปกติอะชอบกินข้าวนอกบ้านมาก แต่พอมาอยู่อเมริกา Once a week อะอาทิตย์ละครั้งเธอมันไม่ใช่ถูกๆเลยนะ ข้าวจานหนึ่งอะแล้วก็ตอนนั้นก็ยังคูณตังค์ไงก็คือ600อะไรอย่างเงี้ยแบบ20 ดอล600โอ้โหแพงจังกินข้าวจานละ600กินไม่ไหวอะแบบทำใจไม่ได้ แล้วมันไม่ได้จบแค่นั้นนะที่เนี่ย คือเวลาเราไปกินร้านอาหารเนาะเราจะต้องทิปเราจะต้องให้แบบ ค่าบริการกับเด็กเสิร์ฟนะคะแล้วอย่างอะข้อดีของที่เนี่ยที่เรารู้สึกว่าเป็น culture difference ที่โอเค เพราะว่าคนที่เนี่ยเขาไม่ judge เราว่าแบบ อะไรอะอ้วนสูงดำขาวอะไรเงี้ยไม่มี you จะทำอะไรก็ทำไปดิไม่เห็นต้องมาอายไม่ต้องมาแคร์สังคมอะไรอย่างเงี้ยเราเลยชอบการอยู่ที่นี่มากอะทุกคนเสมอภาคกันเสรีภาพเท่ากัน อยู่มันก็สบายใจอะไม่ต้องมีคนมาแบบวุ่นวายเหมือนที่ไทยแบบนู่นไม่ดีนั่นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้นะคะ ก็อยู่อเมริกามาได้แล้วเกือบ 3 ปีเนาะก็พอหลังเรียนจบปีครึ่งทำงานต่อก็อย่างที่เคยเล่าไปว่าจบปโท จบปตรีหรือว่าจบ Associate Degree เนี่ย สามารถทำงานต่อได้ 1 ปีแบบถูกกฎหมาย เพราะว่าวีซ่าเขาออกให้ที่เขาเรียกว่า OPT ใครที่อยากรู้รายละเอียดไปดูคลิปข้างบนเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ด้วย เราอ่ะก็ทำงานมาจะครบปีแล้ว แต่ว่าด้วยความที่เราอะเรียนสาย Science and Technology Engineer แล้วก็ Math เนี่ยที่เขาเรียกว่า STEM OPT เนี่ย เราอ่ะก็มีสิทธิ์ได้ทำงานเพิ่มอีก 2 ปี เป็นทั้งหมด 3 ปี แสดงว่า Work Permit เราก็คือมี 3 ปี แต่ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเนี่ย ติดตามคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวจะมาบอกเล่ารายละเอียดเรื่อง STEM OPT สมัครยังไง ใครมีสิทธิ์สมัครบ้าง เพราะว่าที่จริงอ่ะเมื่อวานเราก็เพิ่งได้รับ approve ว่าเราอ่ะผ่านแล้วแล้วก็ได้บัตรมาแล้วนะคะ happy มากตอนนี้ ก็ไว้ฟังคลิปหน้าเนาะวันนี้จะต้องไปดูผีเสื้อแล้วนะคะ ที่ห้องตัวเอง เนาะ ไว้เจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย